สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้เราจะทำหัวข้อ topic ที่ว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราในรูปแบบไหน เขาคิดถึงเขาโหยหาเราไหม เขาอยากเจอเราไหมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าไม่คิดถึงเพราะว่าอะไรถึงไม่คิดถึง ถ้าคิดถึงคิดถึงเรื่องใดบ้าง ก็ขอการตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นแล้วกันนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อเขา ตั้งจิตถึงเขา นึกถึงหน้าเขา ลืมตาขึ้นมา คุณชอบหินสีไหนเนาะ หรือพลังงานของกองไพ่ชุดไหน คุณเลือกในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ กองที่1สีชมพู กองที่2สีเขียว กองที่3สีฟ้า โอเค เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือเอาที่รับไหวที่มันพลังงานใช่ของเราเนาะ ลองดูกันนะคะ อย่าไปซีเรียสนะ โอเคค่ะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณก่อน อันดับแรกเนาะว่าเป็นอย่างไร แปดถ้วย ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุม โอเค Queen of Swords The Judgment The Star มาดูสิ ใบสุดท้ายคืออะไร อนาคต เหมือนพลังงานของคุณ เหมือนคุณ ตอนนี้คุณพยายามที่จะคิดถึงจุดมุ่งหมายของตัวเอง ของชีวิตของเรา เหมือนคุณกำลังตั้งเป้าหมาย เรื่องงาน เรื่องอนาคต เรื่องชีวิต ความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้น เหมือนพยายามที่จะมุ่งเน้นสู่ความสำเร็จของการก้าวเดินชีวิต คุณพยายามที่จะปรับ แล้วเข้าใจกับบทบาทกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เหมือนคุณไปรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างมา และความจริงนั้นน่ะมันอาจจะปรากฏขึ้นแล้ว หรือบางคนก็รอการปลดปล่อย หรือรอการแบบ healing หรือรอการความชัดเจนนะคะ แต่บางท่านก็รู้แล้วในความจริงนั้น แต่ก็เหมือนบางสิ่งบางอย่างก็ยังมีการ confirm อีก อยากจะขอ confirm อีกว่ามันสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราเห็นมามันจริงชัดแน่ชัดหรือแน่แท้แล้วหรือยังกับความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวคุณเองก็ปรับตัวเองได้ดีขึ้น เหมือนมุ่งเน้นมุ่งสู่ในเรื่องราวของชีวิตของตัวเองมากขึ้น มองถึงความสำเร็จ ถึงแม้ว่าบางทีเรายังไม่อยากจะก้าวไป แต่เหมือนบางครั้งมันก็ต้องจำใจจบ จำใจจาก หรือจำใจที่ต้องแบบว่าโฟกัสในเรื่องของเรา บางทีเหมือนคุณโฟกัสเรื่องของเขามากจนเกินไป จนลืมเรื่องของตัวเอง คุณก็เลยหันมาโฟกัสเรื่องตัวคุณเองให้มากขึ้นกว่าเดิม อะไรประมาณนี้นะคะ มาขอดูเขากันทีนี้ มาขอดูนะว่าวันนี้คืนนี้เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็เสียใจถึงเรื่องราวที่เขาทำให้คุณเสียใจ เขาเองก็รู้สึกผิดหวัง รู้สึกอกหัก รู้สึกเสียใจที่เคยทำให้คุณทำในเรื่องที่ไม่ดีกับคุณไว้นะคะ แต่ไอตัวเขาเองก็เหมือนต้อง เขาเหมือนเขารู้ว่าเหมือนสถานการณ์คุณกับเขามันเป็นไปกันได้ยาก เขาเองก็จำใจที่จะต้องเดินจากคุณไปเช่นเดียวกัน แต่เขาเองก็ไม่ได้อยากจบหรือจากคุณไปโดยซะทีเดียว ยังอยากจะกลับมา ยังอยากที่จะขอโอกาส ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังคิดว่าคุณกับเขายังจะไปกันได้ต่อ แต่ก็รู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ ในคืนนี้วันนี้เขายังคิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงเรื่องราวที่ เคยเกื้อกูลเกื้อหนุน เคยมีความห่วงใย เคยเป็นแฟน เคยเป็นครอบครัว เคยเป็นคนรัก คิดถึงวันที่ดีๆต่อกันนะคะ โอเค แล้วเขาเป็นยังไงกับเราอีก เขาคิดยังไงกับเราอีก ดูสิ เขายังมีใจรักคุณอยู่นะ แต่ก่อนอ่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นความหลง เป็นความลุ่มหลง หรือเขาอาจจะหลง ทำอะไรแบบ ไปแอบมีอะไรกับใคร หรือมีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะ เขารู้สึกผิด ในสิ่งที่เขาทำ เขาได้รู้แล้วว่าคนที่ดีที่สุดหรือคนที่รักเขาและจริงใจกับเขาที่สุดก็คือคุณ เขายังมีใจรักคุณอยู่ วันนี้สิ่งที่เขาคิด เขาคิดได้ว่าคนที่ดีมากๆกับเขาน่ะคือคุณ เหมือนตัวคุณ เหมือนคุณนิ่งได้อยู่ได้ปรับตัวเองได้แล้วโฟกัสที่ตัวคุณ เขาเห็นว่าคุณน่ะ ดูใส่ใจดูพัฒนาดูมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ดูเหมือนเขาจะลืมเขาได้แล้วจริงๆหรอ เหมือนจะไม่มีใจให้เขาแล้วจริงๆหรอ เขาก็เลยอยากจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรืออยากจะวนกลับมาคุยกับคุณ จะวนกลับมาเห็นคุณค่าของคุณ ในความสัมพันธ์ในความรัก สิ่งที่เขานึกถึงสิ่งที่เขาคิดถึงถามว่าเขาคิดถึงไหม เขายังมีใจคิดถึงและยังรักคุณอยู่ และคิดถึงความดีที่คุณเคยมีให้คิดถึงความเป็นเพื่อน คิดถึงความรักที่คุณมีความปรารถนาดีให้กับเขา คิดถึงความเป็นห่วงเป็นใยหรือความดีที่คุณมีให้กับเขา บางท่าน support เรื่องเงิน บางท่าน support เรื่องจิตใจ บางท่านแบบว่าอยู่เคียงข้างในวันที่เขาแบบว่า ทุกเรื่องอะในชีวิตน่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เขาแบบว่าเหมือนเขาเลือกผิด วันนี้ที่เขารู้สึกว่าเขาเลือก แต่ก่อนน่ะเขาเคยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่เลือกใคร แต่วันนี้เขาได้รู้แล้วว่าเหมือนสิ่งที่ทำลงไปเขาได้เลือก หรือเขาได้ตัดสินใจหรือสถานการณ์ของคุณมีการเลือกกันไปแล้ว แล้ววันนี้เขาได้รู้มีความรู้สึกว่าเขาได้เลือกผิดหรือเลือกเดินทางผิด ในสิ่งที่เขาไม่ได้แบบว่า มาโฟกัสที่คุณหรือไม่ได้เลือกคุณ วันนี้เขารู้สึกคิดถึงและรักคุณและยังอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าสิ่งใดที่เขาอยากจะบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคุณขอดูซิ ไม่มีใครดีเท่ากับคุณ อีกแล้วสิ่งที่เขาทำผิดทำพลาดหรือสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณในเรื่องที่มันไม่แฟร์สำหรับคุณเขาอยากจะขอโทษ คุณคือคนที่แบบว่า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาเขาอยากจะขอโอกาสหรืออยากจะกลับมาถ้าในความสัมพันธ์นี้มีการนิ่งมีการห่างหรือมีการไม่ได้คุยกันนะคะเขาอยากจะกลับมาติดต่อคุณแต่เขากำลังคิด plan คิดวิธีว่าจะกลับมาติดต่อคุณอย่างไรดีหรือจะเข้ามาหาคุณแบบไหนที่แบบว่าจะทำให้คุณรู้สึกดีและไม่รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นปัญหาต่อกันอะไรประมาณนี้ค่ะในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ ขอดูนะว่าแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณอีกในความสัมพันธ์นี้ จริงๆเขาก็คิดถึงอยากสื่อสารอยากติดต่อมากๆยังมีรัก ในความรักของเขาอ่ะคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความโหยหามันเป็นบ่วงเป็นห่วงมันเขาไม่สามารถลืมคุณได้ในบ่วงนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ทางกายเรื่องของเซ็กแต่มันเป็นเซ็กคุณกับเขาหรือบางคนที่มีอะไรกันไปแล้วอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ถูกใจถูกจริตกันมันเป็นแต่ในสิ่งที่มันเป็นคือมันเป็นบ่วงที่ห่วงที่ยังยึดติดลึกหรือยังมีใจให้กับคุณอยู่ไม่สามารถที่จะปลดคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ถึงแม้ว่าเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้บางทีมันต่อติดกันยากแล้วมันพังทลายมันจบ มันมีการเกิดขึ้นแบบฉับพลันในเรื่องของความสัมพันธ์เขาได้ตระหนักรู้แล้วว่าคนที่ดีกับเขาที่สุด หรือสิ่งที่แบบว่าเขาแบบเห็นซึ่งความดีเห็นซึ่งการที่แบบว่ามีใจให้กับคนคนหนึ่งน่ะที่ทำดีได้ด้วยถึงขนาดนี้คือมีเพียงคุณน่ะที่ดีกับเขามากๆเขารู้สึกเสียดายเขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกแบบว่า ทุกครั้งที่ก่อนนอนทุกครั้งที่แบบว่าเนี่ยเหมือนคุณเขาคิดถึงคุณเขาจินตนาการถึงคุณเขาอยากมาหาคุณเขาอยากพูดคุยกับคุณแต่เขารู้ว่ามันก็ลำบากนะที่จะแบบว่าเหมือนเขาเองก็ปากหนักที่จะพูดบางครั้งเขาก็คิดว่าทำแบบนี้หรือนิ่งไปบ้างมันอาจจะดีแต่จริงๆเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้และก็ยังคิดถึงอยากจะขอโอกาสในความสัมพันธ์และอยากจะเริ่มความสัมพันธ์และก็อยากมีรักให้กันและกันเริ่มความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณในวันนี้และสิ่งที่เขาแพลนไว้ ขอคำแนะนำให้กับคุณแล้วกันว่าคุณควรทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนที่ดีมากอะคุณรอเขามานานแล้วอะ คุณแต่จริงๆแล้วน่ะ ให้คุณพิจารณานะคะว่าสิ่งที่คุณทำไปอะ ถ้าเขาแบบว่าดีจริงหรือศีลเสมอคุณน่ะถ้าคุณเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่จริงใจและคุณไม่เคยมีใครมีเพียงเขาคนเดียวและถ้าเขากลับมาเขาสามารถเคลียร์ตัวเองได้แบบนั้น คุณสามารถให้โอกาสเขาได้ แต่ถ้าคุณดูแล้วว่าการกลับมาเขาไม่สามารถที่จะเคลียร์ใครได้ แสดงว่าเขาศีลไม่เสมอกันกับคุณ คุณควรที่จะมองถึงคนใหม่และเป้าหมายใหม่จะดีกว่า ที่จะให้โอกาสกับเรื่องเดิมๆ บางทีมันก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยกับคนเดิมๆให้กลายเป็นคนใหม่ ถ้าตัวเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเคลียร์ตัวเองก่อนที่จะกลับมาหาคุณหรือมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณน่ะ คุณควรที่จะ move on หรือควรที่จะให้โอกาสชีวิตตัวเองไปเจอสิ่งใหม่จะดีกว่า เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งต่อให้คุณดีแค่ไหนทำดีแค่ไหน เขาก็ซาบซึ้งในความดีและก็รักคุณจริงแต่บางอย่างในการกระทำของเขา มันก็เปลี่ยนยากนะคะ โอเค ถ้าเขารักคุณจริงๆ จากใจก่อนที่เขาจะกลับมา เหมือนเขาจะเคลียร์ความชัดเจนมาเพื่อคุณ ถ้าเขาเคลียร์ได้อย่างนั้นจริง คุณสามารถให้โอกาสคนคนนี้ได้ แสดงว่าพวกคุณอาจจะมีศีลเสมอกันแล้วไปกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าการกลับมาของเขาเขาไม่เคลียร์อะไร เขาดีแต่ทำว่าพูดว่ารัก ดีแต่ทำว่าอยากขอโอกาส แต่ไม่สามารถเคลียร์อะไรเพื่อคุณได้เลย ฉะนั้นคุณควรที่จะมองหาเป้าหมายใหม่ หรือจุดมุ่งหมายใหม่ ความฝันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าคุณยังมีโอกาสได้เจอคนนั้น เพราะว่าความดีของคุณจะตอบแทนคุณ จักรวาลจะเหวี่ยงคนดีๆมาให้กับคุณที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกกองสีเขียวนะคะ ขอดูค่ะว่าสีเขียวเป็นอย่างไร ขอดูพลังงาน energy ของคุณ และลักษณะธาตุ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แต่ว่าเด่นไปธาตุน้ำเนาะ โอเค แล้วก็อ๋อน้ำกับดิน พลังงาน energy ของคุณตอนนี้เหมือนคุณดูดีมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมีความเก่ง มีความแกร่งขึ้น เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่แบบว่าคุณมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย แต่คุณเองก็ถึงแม้ว่าคุณจะมีตัวเลือก แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงคนคนนี้ ยังมีความคิดถึงเกี่ยวกับเขาอยู่ แต่เหมือนหลายสิ่งหลายอย่างคุณกับเขาน่ะคบกันมาระยะหนึ่ง หรือเป็นระยะเวลาที่รู้จักกันมาพอสมควร บางครั้งเหมือนคุณเองก็พยายามที่จะจำใจที่จะต้องแบบว่าลืมเขาบ้าง เหมือนตัดใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับคนคนนี้ที่ถามถึงจริงๆคุณมีคนเข้ามาหาคุณเยอะ หรือคุณมีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะ แต่คุณก็ยังมีความคิดถึงกับคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานนี้ไปต่อ ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์เขาหน่อยที่เขามีต่อคุณ คุณพลังงานความสัมพันธ์พวกคุณเป็นอย่างไร The Emperor เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีฐานะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่โอเค Eight of Wands The Death เหมือนพวกคุณมีการจบความสัมพันธ์กัน หรือเลิกลากันไป แต่ก็เหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่ จบไม่ขาด วนๆกลับไปวนกลับมา เลิกกันหลายรอบกลับมาหลายรอบ เพราะว่าอะไรนั่นหรอ เพราะว่าเขาเอง เพราะตัวคุณเองก็มีดีในตัวคุณ คุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีเงิน มันไม่ใช่แค่ว่ามีเงินอย่างเดียวที่เขากลับมา นั่นก็คือว่าคุณมีคุณค่า คุณเป็นคนที่เก่ง มีหน้าที่มีการงาน เป็นคนที่สามารถดูแลจัดการบริหารชีวิตของคุณได้ และในตรงนั้นน่ะ คุณเองก็มีความซอฟต์ของความเป็นมีน้ำใจ มีหัวใจที่ดีๆกับเขา เขาสัมผัสได้ในตรงจุดนี้ คือคุณมีดีครบรสน่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาลืมคุณไม่ลง ขอดูเขาค่ะว่าวันนี้เขารู้สึกยังไง และเขาเป็นยังไง เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงอย่างไรขอ10ใบนะคะ ขอดูดิ ตาม topic ที่ทุกคนอยากรู้ เขาคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยรักกัน แต่เขาก็ลืมความเจ็บปวดที่คุณกับเขาทำกันไม่ลง ไม่ว่าคุณหรือเขาหรือใครนะ คุณอาจจะทำเขา เขาอาจจะทำคุณ เขารู้สึกว่าสิ่งที่มันหักหลังกัน สิ่งที่มันเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเขาทำเขาก็ขอโทษ แต่ถ้าคุณทำเขาเองก็ไม่ลืม บวกความไม่ลืม แต่ก็คิดถึงวันเวลา มันมีทั้งรัก แล้วก็มีทั้งความเจ็บที่ปนปะปนไปด้วยกัน แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจ เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวคุณอะยังรักเขาอยู่ไหม แต่ใจเขาเองก็ยังคิดถึงคุณ เขาคิดว่าคุณลืมเขาไปแล้วหรือยัง หรือคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณอยากรู้เขา เขาก็อยากรู้คุณว่าคุณต้องการทำอะไรกันแน่ในชีวิตของคุณ เหมือนเขามีความสงสัยในตัวคุณนะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึก มันเป็นความรู้สึกว่าทั้งรักทั้งเจ็บ ทั้งสงสัยทั้งงงกับความสัมพันธ์นี้ คุณงงเขาก็งงกับคุณเหมือนกัน พลังงานเป็นประมาณนั้น แต่เขาพยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่สามารถลืมคุณได้ เขายังมีความคิดถึง อยากให้คุณยังอยู่ตรงจุดนี้ แต่ความรักครั้งนี้มันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบว่าบางทีมันก็อยากจะไปต่อบางทีมันก็อยากจะพอแค่นี้ แต่ก็ไปจากกันไม่ได้ เพราะว่าพวกคุณกับเขาอ่ะ มันมีความผูกพัน มันมีความรู้สึกดีๆต่อกัน มันมีความรู้สึกว่าใจนึงอ่ะมันอยากจะไป แต่ใจนึงก็ห่วง ใจนึงก็คิดถึง ใจนึงก็รัก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ขอดูซิ เพราะว่าพวกคุณกับเขาอ่ะเคยเป็น เคยเป็นคู่กันนะแล้วคุณเองก็ครองใจเขาได้คุณกับเขามีเคมีตรงกันมีอะไรที่เหมือนกันมีอะไรที่คล้ายๆกันบางทีคุณอะไรก็เป็นอะไรที่แบบขิงก็ราข่าก็แรงอะอะไรบางทีก็มีอะไรที่คล้ายๆกันชอบเหมือนกัน แล้วจริงๆอะคนที่แบบ ครองใจเขาและเขายอมอะก็คือคุณแต่บางครั้งอะถ้าคนคนนี้เลิกกับใครแล้วเขาจะเลิกไปเลยพวกคุณอะมีเรื่องที่เป็นปัญหากันหลายรอบเลิกกันหลายรอบแต่ก็กลับวนมาหากัน แล้วทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณก็มีดีในตัวคุณหลายๆอย่างที่แบบว่าเขาลืมไม่ลงนั่นก็คือว่าเขาสัมผัสได้ ถึงความรักที่คุณมีต่อเขาเขาเองก็รักคุณ ทำไมพวกคุณถึงเป็นแบบนี้ขอดูสิ มันเหมือนใครสักคนในที่นี้ไม่สามารถเคลียร์ตัวตนของตัวเองได้ นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็เลยเป็นอุปสรรคที่ไม่เคยลงตัวกันสักที มันเป็นเหมือนความรักที่มีการแย่งชิงมีทางสองทางมีคนสองคน แต่เขาเองก็ยังคิดถึงยังรักและอยากจะเจอคุณอยู่ บางทีก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองบางทีก็อยากจะให้คุณเข้าใจและยอมรับในตรงจุดนี้แล้วก็ถ้าคุณเป็นเขาเองก็ยอมรับคุณแต่บางทีก็เหมือนนิ่งๆกลัวๆแต่ก็อยากจะไปต่อจะตัดจบไปเลยไม่อะไรเลยก็ไม่ใช่ก็ยังคิดถึงอยากมาหานะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับเราต่อขอดูสิ ในความคิดถึงมันมีความซีเรียสมันมีความกลุ้มใจไม่รู้ว่าทางออกนี้คืออะไร แต่ใจไม่เคยลืมคุณได้ บางทีจนขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใช้แบบว่า ขอให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางขอให้เปิดเผยทิศทางของการปลดปล่อยกันเสียทีในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ไม่สามารถปลดปล่อยเขาเขาก็ไม่สามารถปลดปล่อยคุณต่างคนก็ต่างคิดถึงและก็ยังรักกันอยู่ แต่ไม่สามารถเคลียร์ความชัดเจนอะไรได้ในความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นความรักประมาณนี้นะคะ เหมือนพวกคุณทำเรื่องให้เจ็บกันเจ็บใจเสียใจกันหลายๆรอบจริงๆแล้วมันควรที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ซีเรียสเนาะในว่า คุณมีใครเขามีใครต่างคนแบบว่ามีใจแล้วไปต่อมันโอเคแต่ทีเนี้ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ ต่างคนก็ต่างไม่ยอมที่ให้อีกฝ่ายมีใครแต่เรากลับมีได้อะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยไปยาก เนี่ยเพราะว่าบางทีพวกคุณกับเขาอ่ะมันก็เหมือนกันถูกส่งมาให้เรียนรู้มันเป็นเหมือน คุณได้เรียนรู้ กรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาเขาก็ได้เรียนรู้กรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณเช่นเดียวกันแต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะบอกคือว่าการปลดปล่อยตัวคุณและเขา ให้จบกันจริงๆแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่จะดีกว่านะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว พวกคุณกับเขาอ่ะค่อนข้างที่จะไปกันได้ยากนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถเคลียร์ ความชัดเจนได้ สิ่งสุดท้ายแล้วพอมันเหมือนมันยื้อมันดึงกันไว้ในความสัมพันธ์อ่ะ พอถึงที่สุดแล้วอ่ะ พวกคุณก็ต้องไปจากกันอยู่ดีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ถึงแม้ว่าจะคิดถึง ถึงแม้ว่าจะโหยหากันแค่ไหน สุดท้ายก็ได้แต่กอดเก็บความคิดถึงนี้ไว้ จริงๆแล้วน่ะ อย่างที่คุณเป็นอ่ะ คุณก็เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เขาก็เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ ซึ่งมันก็มีอะไรที่คล้ายๆกัน จริงๆแล้วอ่ะ คุณควรที่จะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดกับชีวิตของคุณสักที เนี่ย การเปิดตัวเองกับคนใหม่ บางที ถ้าคุณยังหาคำตอบไม่ได้ ขอให้คุณ ตั้งจิตอธิษฐานหรือ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดเผยคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณให้คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ แล้วก็รู้ถึงความเป็นจริงว่าคุณควรจะเอาอย่างไรกับคนคนนี้ จะทำให้คุณสามารถก้าวผ่าน กับเรื่องราวที่มันคลุมเครือที่มันเหนื่อยที่มันแบบว่าไม่ชัดเจน หรือที่มันยื้อยุดฉุดกันไว้ แล้วเหมือนจบกันไปก็กลับกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะสามารถตัดสินใจและก็สามารถก้าวผ่านสถานการณ์ต่างๆนี้ไปได้นะ ส่วนความรู้สึกของเขาน่ะ เขาไม่เคยลืมคุณหรอก เขายังรักคุณอยู่ แล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังอยากจะมีคุณไว้ตรงนี้ แต่ถามว่าจะชัดเจนกับคุณได้ไหม เขาก็ไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีฟ้านะคะ ขอดูซิว่า เป็นอย่างไร ขอดูสีฟ้าหน่อย พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว คุณเป็นผู้หญิงเก่งหรือเป็นผู้ชายที่เก่งและแกร่ง เหมือนคุณกำลังแบบว่ามุ่งมั่นทำงานกำลังศึกษาเรียนรู้กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิต แต่คุณอาจจะรู้จักคนนี้อาจจะเพิ่งคบเพิ่งคุย แต่คุณเองก็มีความแอบสงสัยว่าเขามีความรักกับคุณไหม เขามีใครไหม เขาเก็บซ่อนอะไรไว้ไหม ลัคนาราศีธาตุไฟธาตุดินธาตุลมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุ ไฟธนูสิงห์เมษธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีที่เกี่ยวข้องคุณหรือเขาก็ได้ แต่ว่าพลังงาน energy ของคุณอะเหมือนคุณแบบว่ามุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ มุ่งมั่นสู่ตัวเอง แล้วก็มีเป้าหมายของชีวิต แล้วก็ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นจริงเป็นจัง อาจจะตั้งใจเรียน อาจจะมีเป้าหมายลดน้ำหนัก มีเป้าหมายทำงาน มีเป้าหมายให้กับชีวิต แล้วก็อยู่กับตัวเอง เรียนรู้พัฒนาตัวเองหรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรู้สึกที่มีต่อคนคนนี้นั้น คุณเองก็มีความเริ่มต้นกับความสัมพันธ์มาระยะหนึ่ง แต่คุณเองก็ยังมีความสงสัยว่าเขามีความลับอะไรซ่อนคุณอยู่ไหม เขามีใครไหมนอกเหนือจากคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูพลังงานความรักเขาที่มีต่อคุณสิ เขาเองก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แต่เขาเองก็ไม่ได้แน่ใจในตัวคุณ หรือยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไปได้ยาวนานแค่ไหน เขากำลังอยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจหรือพิจารณาความสัมพันธ์ เขามีใจรู้สึกแบบว่าเขาก็รู้สึกชอบคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ความชอบนั้นเป็นความชอบที่แบบว่า เห็นคุณน่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนเรียนเก่ง เป็นคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิต มีมองหาซึ่งความสำเร็จในชีวิตเขารู้สึกแบบว่า เอ็นดูและก็นับถือคุณน่ะในความสามารถของคุณเขาชอบคุณในระดับที่ดีมาก เขาเหมือนมองคุณด้วยความเคารพอะมองคุณด้วยความชอบที่แบบว่าแอบปลื้มปริ่มอยู่ในใจว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้มีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่เก่งจังอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานความสัมพันธ์ ขอดูว่าค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงและคิดยังไงกับเรา10ใบ คนคนนี้เป็นคนปากหนัก เป็นคนแบบไม่ค่อยการแสดงออกไม่ตรงกับใจทั้งที่เขาแบบว่าคิดถึงคุณ แต่เขาอะกลัวการผิดหวัง กลัวการเสียใจ เขากลัวว่าเขาอะจะไม่เหมาะกับคุณ หรือว่าตัวคุณเองจะ มีใครในความสัมพันธ์นี้ไหมนอกเหนือจากเขา เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงแต่ว่าเขาไม่แสดงออก เขากลัวการอกหัก เขากลัวว่าคุณจะมีใคร จริงๆเขาเป็นคนที่ขี้หึงมากๆ แล้วทีเนี้ยเขาไม่กล้าที่จะแบบว่า ทุ่มเทใจไปทั้งหมด เพราะเขากลัวการผิดหวัง คนคนนี้รักแรงหึงแรง ที่คุณกำลังถามถึงอยู่นะคะขอดูว่าเขาเป็นยังไงกับเราอีกในวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะ เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ามีแบบ โปรไฟล์ดีอะเป็นคนสวย เป็นคนเก่ง เป็นคนหล่อ เป็นคนดูดี เป็นคนดูแลตัวเอง เขาเหมือนเขารู้สึกมีความรู้สึกว่า ต่อให้คนนี้เป็นคนที่ดูดีเหมือนกันนะ หรือยังไงก็ตาม แต่เขาก็มองว่า เขากลัวว่าคุณจะมีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เยอะ หรือคบกับเขาหรือรู้จักเขาอะจะไม่เลือกเขา แต่จริงๆแล้วอะเขาชอบและเขาถูกใจคุณมากๆ และเขาก็รักคุณด้วย เขาอยากจะเริ่มความสัมพันธ์นี้แล้วก็ไปต่อความสัมพันธ์นี้ เขาค่อนข้างที่จะมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็เหมือนปรับตัวเองหรือน้อมรับตัวเองหรือน้อม เป็นคนถ่อมตัว ต่อให้เขาดูดีดูเลิศหรือยังไงก็ตามเขาเป็นคนที่แบบว่า คิดว่าไม่เหมาะสมหรือไม่คู่ควรกับคุณ แต่ในใจก็แอบหวังลึกๆว่าคุณน่ะจะรักเขาหรือมีใจตรงกันกับเขานะคะ ในความรักเนี้ยมันเป็นความผูกพันมันเป็นความรู้สึกดีๆ เหมือนมันเป็นที่เขาเห็นอะเหมือนเขาถูกใจคุณอะเหมือนรักแรกพบแล้ว เห็นปุ๊บอะถูกชะตาถูกใจแล้วอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้มากๆ ค่อนข้างที่จินตนาการคาดหวังอยากให้คุณเป็นแฟนหรือเป็น เป็นคู่ครองในอนาคตน่ะในสิ่งที่เขาหวังหรือสิ่งที่เขาคิดไว้ แต่เขาก็กักตัวเองไว้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขากลัวการผิดหวัง กลัวความเสียใจ กลัวว่าคุณน่ะจะมีใครที่ไม่ใช่มีแค่เขาคนเดียว หรือจะไม่เลือกเขาในความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นคนที่แบบคิดเยอะ เป็นคนที่แบบว่าปากไม่ตรงกับใจ ก็เลยไม่สามารถที่จะแสดงออกให้เห็นได้ว่าเขาแบบรู้สึกยังไงกับคุณ แต่จริงๆแล้วน่ะเขารักคุณ และเขาก็คิดถึงและค่อนข้างที่จะคาดหวัง แล้วก็วาดฝันจินตนาการสูงกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้นะ ขอดูต่อว่าเขาจะทำยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาคุณไปเรื่อยๆ พลังงานเหมือนเขาสรรเสริญคุณน่ะ เขามองว่าคุณเก่งอะ เขามองว่าคุณแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าดูดีมีเสน่ห์ หรือคุณความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนตัวคุณน่ะจะเลือกเขาไหม เขามีความกังวลมีความประหม่าแต่เขาเองก็อยากจะท้าทายหรืออยากจะแบบว่าลองสักครั้งหนึ่ง ขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อยากจะทำให้คุณรู้ว่าเขานี่แหละคือมีใจที่รักคุณจริงๆนะคะ คุณมีความสงสัยว่าเขามีใครไหม ขอดูนะคะว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าได้เริ่มความสัมพันธ์กับใครอ่ะเขาจะเป็นคนคบทีละคนมีทีละคน ถ้าเขามีใจให้คุณแล้วอ่ะถ้าเขารู้แล้วว่าคุณมีใจให้เขาจริงๆหรือพวกคุณเนี่ยคิดตรงกันอะไรเหมือนกันอ่ะเขาอยากจะโฟกัสที่คุณนะคะแต่ตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวคุณน่ะมีเขาเพียงคนเดียวและจะเลือกเขาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าเพราะว่าเขากลัวการหักหลังกลัวความเสียใจแต่จริงๆแล้วเขาชอบคุณมากๆและเขาก็มันเป็นความชอบที่มีความนับถือมีความเคารพมองว่าคุณเป็นคนที่เลอค่าแล้วก็โปรไฟล์ดีมีดีทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะเขาไม่สามารถลืมคุณได้เลยเขายังคิดถึงแล้วก็คิดแล้วก็แบบว่ารักคุณอะเหมือนรักแรกพบเจอปุ๊บรักปั๊บมีความผูกพันมีความโหยหามีความต้องการมีความอยากได้และมีความรู้สึกว่าเคารพในความเก่งในความ เป็นผู้หญิงที่เรียนเก่งดูดีเป็นผู้ชายที่เรียนเก่งดูดีเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เขาอยากจะไปต่อเขาอยากว่าบางทีเขาบอกว่าเขาอยากจะท้าทายแล้วก็ลองมันสักครั้งในความสัมพันธ์นี้นะคะวันนี้เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณมากและเขาก็จินตนาการว่าคุณคือแฟนเขาและเขาก็อยากได้คุณเป็นคู่ครองในอนาคตด้วยแต่อย่างไรก็ตาม ในความสัมพันธ์นี้นะถ้าคุณชอบกันหรือรู้สึกดีต่อกันก็ขอให้เปิดใจแล้วก็พูดถึงจุดมุ่งหมายกันไปเลยจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ สิ่งที่มันคลุมเครือมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เหมือนพวกคุณต้องเป็นคนที่ตกลงและเจรจากันเหมือนคุณเปิดใจเมื่อคุณเปิดใจก่อนเขาจะเปิดใจกับคุณนะคะฉะนั้นมันจะได้ชัดเจนกันไปเลยไม่ใช่ต้องมาแอบส่องหรือคิดไปเองว่าเขารู้สึกยังไงคิดยังไงถ้าคุณมีใจให้เขาจริงๆแล้วเลือกที่จะคบกับเขาจริงๆคุณสามารถเปิดใจที่จะพูดคุยกับเขาหรือบอกให้เขาได้รับรู้ได้ว่าคุณรู้สึกยังไงและรู้และคุณเองก็อาจจะไม่ได้มองเขาเป็นตัวเลือกเพราะเขารู้สึกว่าคุณ อาจจะมีตัวเลือกเยอะในความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะไม่เลือกเขา เขาก็เลยมีความเก๊กหน่อยว่า ถ้าเขา take action อะไรออกไปมากๆ เขากลัวหน้าแตกนะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ